ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผม ตอนนี้เราได้มาถึงอำเภอบ้านฝางแล้วครับผมจังหวัดขอนแก่นครับผม วิธีงานอะไร งานบุญลาน ข้าวโพดหวานอะไรเนี่ยครับผม นี่ครับผมนี่ครับตามนี้นะครับผมอ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งนะครับผมอย่ามาลามาผมนะครับผมถ้าลามาผมซื้อมาม่าต้มยำกินด้วยครับผม <laughs> ขำๆครับผม นี่คือลานแสดงคืนนี้ของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หน้าอำเภอบ้านฝางนะครับผม เป็นไงครับกว้างขวางไหมครับผมอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเก็บกวาดให้เรียบร้อยอยู่ครับผม เมื่อคืนนี้เป็นการแสดงของนักเรียนนะครับผมและหมู่บ้านต่างทุกตำบลทั้ง แต่ละหมู่บ้านครับผม นี่ครับผม พื้นที่กว้างขวางอยู่ครับผมด้านหลังก็จะมีหนองน้ำเราก็จะไปจอดอยู่ที่ร่มไม้ เย็นๆไปนอนครับผม เสียบปลั๊กชาร์จแบตครับ อยู่หน้าอำเภอเลยนะครับผมคืนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นไงครับ นี่ครับ วันนี้เราอยู่หน้าอำเภอเลยครับติดถนนใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ วันนี้เวทีตั้งอยู่ที่ลานปูนนะครับผม เป็นอย่างไรวันนี้ครับเวทีตั้งอยู่ลานปูน นี่ครับ นี่ครับ เหมือนว่างานขวัญข้าวประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ งานข้าวโพดหวานนะฮะนี่มีต้นข้าวโพดด้วยครับผม อันนี้เขากำลังเก็บอยู่ครับผม เขากำลังทำความสะอาดครับผม ครับ นี่ครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้สาวน้อยลำเพลินเงินล้านลำเพลินเต้ยสะดดนำทีมงานโดยบอสโจและอุ้งอิงเพชรบ้านแพงครับผม นี่ครับ นี่ครับ
เคลียร์พื้นที่รอหมอลำดัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นงานอะไรครับเนี่ยเมื่อคืนนี้
ดีครับ นี่งานบุญคุณลาน
อ๋อ
3 วัน 3 คืน
คืนนี้คืนสุดท้าย
อันนี้คืนสุดท้ายจะมีหมอลำดัง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่มาจากสาวน้อยไหม
โอ้ มาจากสาวน้อยเลยครับผม
เวทีตั้งอยู่ตรงไหน
ด้านนี้ครับผม
โอ้เนาะ
โทรคุยกับผู้จัดแล้ว
ครับครับ
หันหน้าขึ้นทิศตะวันออกเนี่ย
ครับครับวันนี้น่าจะเคลียร์ให้หมดเต็นท์อะไร
ครับผมเห็นก็โทรบอกคุยกับผมไม่รู้ว่าเป็นหาป้ายไม่เจออ่ะ
เมื่อคืนนี้โต๊ะจีน
โอ้
โต๊ะจีนจัดประกวดแฟชั่นหัวหน้าส่วนราชการ
ก็ไม่น่าจะไม่เกินเที่ยงบ่ายๆเวทีน่าจะถึงฮะ เพราะมันไกลอ่ะเดินทางมา
เขาขายตั๋วไปแล้วประมาณ 6,000 ใบ
ฮะ
ขายตั๋วไปแล้ว 6,000 ใบ
เฉพาะสาวน้อยนะ 6,000 ใบ
ขายไปแล้วให้หัวหน้าส่วนราชการไปเทศบาลมั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านมั่ง โรงเรียนมั่ง
ป๊าดเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
6,000 ใบก็เท่าไหร่100,000ฮะเอ้ย600,000ใช่ไหม
โอ้โห ขายไปแล้ว
ของเราเท่าไหร่เนี่ยมัน
เวทีเหรอครับ
ไม่ไอถ้ามาลงมันต้องได้เท่าไหร่ถึงเข้าเป้าเนี่ย
โอ้ย600,000ก็มันก็เลยเป้าไปแล้วมั้ง
โอ้เหรอ ไม่ไอ้600,000มันต้องค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย
อ๋อ
อย่างไอ้เวทีอะไรต่างๆว่า เอามาจากโคราชคืนละแสนนั่นน่ะ
อ๋อเอาคือแล้วแสนไม่ได้เก็บเหรอฮะ
แบบตัวเฉลี่ย
เอา
ไม่ตัวเฉลี่ยคือพวกจ้างมาต่างหากพวกที่หารายได้เพิ่มก็มีต่างหาก
อ๋อ แต่
ไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะหมอลำนี่600,000
อืม
คือเราเอาดึงพวกนี้ถ้าขายได้หมด
ไม่ขายบัตรหมอลำได้ขายไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ขายเท่าไหร่แต่เอาไปให้ท้องถิ่น6,000
6,000 ใบ
6,000ไหนก็นั่นพวกนี้นี่
คือ6,000 ใบนี้เขาก็ต้องมาดูหมอลำเหรอครับผม
อันนี้มันมีข้อมูลโอ้บางคนไม่มาดูบางทีก็ช่วยกันเฉยๆมันอยู่ไกลๆมันก็อย่างมากเลยนะครับก็
อ๋อ เออ โอ้ยอย่าลืมนะ
ต่าง บังคับต่างบังคับอย่างว่าละช่วยกันช่วยกัน
เออ
ทำให้งานมันเกิดได้ไง
ครับโอ้ยสมมติเนาะขายบัตรไปแล้วครับตอนนี้6,000 ใบ ป๊าด
ไม่เอาไปให้ท้องถิ่น6,000 ใบ
แต่ก็หมดแล้วแหละ
ไม่รู้หมดไม่หมดละ
เดี๋ยวผมจะลงเป็นหน้าปก บัตรขายไปแล้ว6,000 ใบ
โอ้ยอย่าจะลงอย่าลงเดี๋ยวข้อมูลมันอาจจะเป็นความลับราชการก็ไม่นั่น
<laughs> โอ
อันนี้แบบ
้
รู้ๆแบบเขาก็พูดมาเราก็พูดไปเท่านั้นเอง
ครับผมครับผม
ขายร้อยแต่ว่ามาตรงนี้140ใช่ไหม
หน้าไม่รู้แต่หน้างานเขาขายเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ
เห็นว่า140
วันนี้บัตร140นะครับตอนนี้ทาง
โอ้
หน่วยงานก็ขายไปประมาณ 3,000 กว่าใบแล้วครับผม เอาคร่าวๆนะครับพี่น้อง FC สาวน้อยขายบัตรแข่งไปแล้วประมาณ
ข้าวข้าว
3,000 กว่าใบครับ
พื้นที่พอไหมเนี่ย
โอ้ถมเถครับนี่จุได้คนเป็นหมื่นเลยครับผม
โอ้
วันก่อน
ข้าวนี่ก็จะขายวันนี้เนี่ย
โอ้วันก่อนยิ่งกว่านี้ครับ
เล็กเหรอ
โอ้ย เล่นอยู่กลางนะคนหมื่นกว่า
โอ้ที่ไหน
เล่นขอนแก่นเนี่ย
เหรอ
สาวเขาสวนกวางอ่ะ
โอ้
งานบวชอ่ะ
งานบวช
แจกข้าวด้วยบวชด้วยอ่ะ
จ้างสาวน้อยเลยเหรอ
โอ้เจอบ่อยครับ
คนมันมีเงิน
โอ้ ครับผม
คนมันมีเงินเยอะทุกวันนี้
ครับ
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
เนี่ย เป็นเนี่ยเขาเป็นนายกอบตอ่ะ ทำบุญหาแม่เขาด้วยแล้วก็เอาลูกชายบวชด้วย
โอ้ก็ถือว่า
แจกบัตรไป
จ้างมาให้คนดูมา
แจกบัตรแข็งไป 3,000 ใบงานฟรีอ่ะคนดูเกือบ 20,000 อ่ะ นี่ครับวันนี้ขายบัตรแข่งไปแล้ว 3,000 กว่าใบนะครับคร่าวๆนะครับผม
ทีนี้
สุดยอดเลยครับ
มีพวก ร้านค้าร้านขายเราดำเนินการเองหมดเลยใช่ไหม
ก็มันอยู่ที่ผู้จัดครับเดี๋ยวเขาจัดการเองครับ
อ๋อ
อยู่ที่ผู้จัดนะฮะมันไม่เกี่ยวกับทางทีมงานสาวน้อยทีมงานสาวน้อยคือมาตั้งเวทีอย่างเดียวครับ
พอดีเห็นทางไอ้ แม่ค้าพ่อค้าเขาจะมาขายเห็นว่าม
อ๋อีเขาเคลียร์กันครับเขาคุยกับผู้จัดเลยฮะ
คน เขา เขามีคนมา
เขาประมูลครับจะมีคนประมูลต่อฮะ
ประมูลเอาแล้ว ใช่ใช่ใช่
เขาจะมีคนรับช่วงต่ออะไรอย่างประมาณนี้ครับ สมมติว่าเนี่ยที่จริงมันเป็นงานของซอเบียร์เขามีคนขายงานไปกันไปใช่ไหมฮะเขาก็จะ คนนั้นน่ะเขาก็จะประมูลงานทั้งหมดเลย
เจ้าของนี่คือซอเบียเหรอ
อะไรฮะ
อะไรที่เป็นไอ้สปอนเซอร์ใหญ่อะไรของเขา
อ่า ใช่ประมาณนี้แหละครับผม
อืม
แต่เขามันขึ้นป้ายว่าซอเบียร์ไง
อืม
ผมก็หาเบอร์ซอเบียร์ไปเถอะ
เราธุรกิจอะไรแกซอเบียเนี่ย
เขาก็จัดงานอีเวนต์นี่พวกนี้แหละฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับพวกสินค้าพวกเอ็มร้อยอะไรไม่ใช่เหรอนั่นนะ
งานหมอลงมาแล้ว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
โอ้
ครับผม อย่าลืมนะครับ
อันนี้เอาไปทิ้งให้เป็ดให้ไก่เด้อ
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยครับผมจะได้รู้ความเคลื่อนไหวก่อนใครนะครับผมในทีมงานสาวน้อยบ่าวสนมาถึงหน้างานทุกวันนะครับผม เอมินยังไม่ตื่นครับผมบ่าวสนตื่นก่อนเขาครับ นี่ครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมนี่ครับ คืนนี้ครับ สาวน้อยลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเงินล้านนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้ มาเจอกับทีมงานเรานะครับผม บัตรแข็งขายไปแล้วครับผมประมาณ 3,000 กว่าใบครับผม แล้วก็ บัตรหน้างานประมาณ140 บาทประมาณนี้แหละครับผม ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับถึง วิ่งมาเจอไฟแดงเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับผม นี่ครับ ครับ คลิปนี้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ